วันนี้เกิดเรื่องใหญ่นะคะท่านผู้ชมคะเราต้องรวมจิตรวมใจแล้วล่ะค่ะไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดนะคะเราไม่ใช่คนขี้ขลาดตาขาวเว็บไซต์หนังสือพิมพ์แต่เราก็ไม่ใช่คนบ้าสงครามนะคะเว็บไซต์หนังสือพิมพ์เดอะพนมเปญโพสต์นั้นได้รายงานพนมเปญโพสต์นี่ก็เป็นของลูกสาวคุณฮุนเซน คุณมานาพนมเปญโพสต์เนี่ยก็รายงานว่าพื้นที่พิพาท ไม่สามารถเจรจาทวิภาคีกับไทยได้ รัฐบาลกัมพูชาได้ตั้งข้อสังเกตว่าเนื่องจากกัมพูชาตั้งใจที่จะนำประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่พิพาท4แห่ง4แห่งแล้วท่านผู้ชมคะ4แห่งอันประกอบไปด้วยตาเมืองทมตาเมืองโต๊ดตากระเบพื้นที่มุมบายนขึ้นสู่การพิจารณาของศาลโลก ICJ ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ International Court of Justice เนี่ยค่ะตามนี้เลยช่องบกอยู่ขวามือนะคะหน้าจอช่องบกแล้วไล่มาเลยตามเมืองต่างๆต่างๆต่างๆ4ปราสาทนี้เอาขึ้นสู่ ICJ
อืม
จึงไม่นำประเด็นเหล่านี้ไปหารือในการเจรจาทวิภาคีกับไทยที่นัดกันไว้ 14 มิถุนายนนี้
อืม
ในแถลงการฉบับเดียวกันเนี่ยเผยแพร่เมื่อคืนที่ผ่านมารัฐบาลได้เรียกร้องให้ชาวกัมพูชาทุกคนแสดงความยับยั้งชั่งใจหลีกเลี่ยงความรู้สึกชาตินิยมที่เปิดเผยซึ่งแปลว่าให้ท้ายอ่ะ
อ่าคือปลูกเขาแล้วบอกอย่าใจเย็นๆนะ
แปลว่าให้ท้าย ให้ท้ายถ้าดูจากแผนที่เนี่ยช่องบกอยู่ตรงนี้ค่ะช่องบกอุบลราชธานีแล้วมาเนี่ยพื้นที่เราทั้งสิ้น
นะ อ่า อ่า
พื้นที่เราทั้งหมดเลยฝั่งนั้นของเราฝั่งนี้ของเขมร
ตามเมืองธมอะไรพวกนี้อ่า
อยู่ในฝั่งเราหมดเลยคือดูยังไงก็ฝั่งเราและเราก็เป็นฝั่งเรามายาวนานแล้วการที่เขมรเนี่ยจะเอาทั้ง4อันแล้วขึ้นศาลโลกกันเนี่ยเราไม่ขึ้นศาลโลกนะฮะไม่ขึ้นนะคะแต่เราจะไม่ขึ้นได้อย่างไรถ้าเรามีผู้นำที่อ่อนแอปวกเปียกแบบนี้และพ่อผู้นำซึ่งเห็นใจคุณฮุนเซนยิ่งกว่าเห็นใจพวกเรา
อืม และ มีผลประโยชน์ทับซ้อนอ่า
กัมพูชาออกแถลงการอันนี้จากเพจของคุณวาสนานานุ่วมนะคะ วาสนา ทีหลังเนี่ยวาสนานานุ่วม ก็อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็แชร์กันยับมากเลยวันนี้นะคะทางฝ่ายกองทัพเองก็ฝ่ายเพจข่าวทหารต่างๆเนี่ยก็แชร์กันคือแชร์แถลงการอันนี้ค่ะที่สถานการณ์ตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยพลเอกฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็ออกแถลงการย้ำจุดยืนชัดเจนว่าไม่เข้าร่วมวันที่ 14 นะคะฮุนมาเน็ตก็มีท่าทีสอดคล้องกับฮุนเซนซึ่งสองคนก็พ่อลูกกันนะก็จะเอาเขตเนี่ยต่างๆที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่ในทางกลับกันเนี่ยคุณวัฒนานานุ่วมบอกว่ารัฐบาลไทยโดยภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมก็ยืนยันว่าไทยยังยึดหลักเจรจาอย่างสันติและจะไม่ขยายกรอบการหารือไปยังพื้นที่อื่นโดยไม่จำเป็นค่ะ เราไม่ได้เสียอธิปไตยไปแต่เราเชื่อในพลังของการเจรจาเพื่อให้สถานการณ์คลี่คลายไทยจะไม่ไล่ตามไปทุกประเด็นที่กัมพูชาขยายออกมาเราขอพูดเฉพาะจุดที่เกิดเหตุจริงๆเท่านั้นสำหรับข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชานั้นถือเป็นปัญหาเรื้อรังมายาวนานมากกว่า 20 ปี โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีโบราณสถาน เช่นกรณีปราสาทพระวิหาร ซึ่งเคยเป็นกรณีฟ้องร้องต่อศาลโลกในอดีต และยังคงทิ้งบาดแผลทางประวัติศาสตร์และอธิปไตยไว้ทั้งสองฝ่าย การที่กัมพูชาตัดสินใจไม่เข้าร่วม JBC เป็นสัญญาณความตึงเครียดที่มีแนวโน้มสูงขึ้นค่ะ ก็คือผ่านไปเลยไปศาลโลกเลย